สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยรอบสวย
พริกมันกบอันนี้
มุกปลาหากระซุกไปทีเรียบร้อย
ลงน้ำโอ้ยบ่ไป พริกก็บ่ไปเลย
ๆหมกปลาสีมือทาแม่พี่น้องเอ้ย
จักแซ่บบ่แซ่บเลยมื้อนี้บ่ได้ชิมได้
จักแสบบ่แสบเด้อว่าซั่น
ถ้าลูกไม้นะแกเบิ่ง
นี่พี่น้องเอ้ย หมกปลานิลลองชิมดูฮะ แล้ว
เป็นจังได
ก็มีส้มเห็ดปวกนี่ส้มเห็ดปวก
แซ่บหรือบ่แซ่บ
หรือว่าเห็ดโคน
จาง
แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย
หึ
จังหน่อยหนึ่งบ่
ไปยัง ยิ่งหลีด
นี่พี่น้องเอ้ย หมก มื้อนี้ได้หาหมกมื้อนี้ หาหมกใหญ่
มุกหนึ่งก็เอาไปอัน
เอาใส่ก็ได้หกเนาะ โลเท่าไดเกาะปลาเดี๋ยวนี้
โลละ <coughs> 45,000
อ๋อโลละ45ได้กำไรอยู่บ่ ได้อยู่ นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็มกปลาซิวปลาขาวที่เราไปยามมามื้อเช้าแล้วก็มามกใส่ไฟ
ไป
ปะเอาไปกิน
ให้คนขาเปย่ออีก
อ้าวมันก็
สิได้กินอยู่บ่นั่น
<laughs> อีกเอะอาหารเฮาพี่น้อง
อ่ะ
เป็นอะไร
เอ้ยตอนเช้า
ไม่เสียไพ่หมุน
นี่
มันก็เป็นได้อยู่
ส้มเห็ดปวก
พืชมัน มันก็หมุนกระไปเลยก็หมุนกระมาหมุนกระไป
จะกี่ไข่สิออกวะซะ
ครบแล้ว มาตัดละ
อืม
ไปปั่นแล้ว
แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ให้เบิ่งอะไรเดี๋ยวเขาจะได้มันแผล
มา
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเช้าพี่น้อง
มาได้กินข้าวเช้าไปเลย
เช้าบ่มัน9 โมงปลายเลย
9:20เลยดิ
บ่แม่น30หรือบ่เก้า
เออเบิ่งมา
กินข้าวสวย
บอกของเบิ่งของน้องหลีใครเบิ่งเราเบิ่งโทรศัพท์น้องหลีได้ค่ะ
มามามาพี่น้องข้าวก่อน
เดินทางอีกงวดไปดูคลอง
โอ้ยน้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ไปใส่มาใส่กันยาก มันไข่มันบวม
เป็นแล้ว
จีเป็นตื่นเช้ามาวันขัดขัดแล้วก็ดึงเวียงขึ้นดึง
ประยุงบนเนาะ
พี่น้องว่าลูกเก้าบ่เนาะพี่น้องว่า
ลูกเก้าลูกสิบปะจัก
จะลูกซิบแล้ว
ตอนท้องที่นอนบ่ได้เลยพี่จะปวด น้ำแข็งน้ำพวกเข่านอนก็บ่รับก็ท้องนะ มันจะเป็นบ่จัก
กินกับแม่บ่
มันมีอยู่แล้วโรคเก่านะมันมานำกันอยู่แล้ว
กรรมพันธุ์เด้
มันมีอยู่แล้ว
นี่โรคเก่า
มันนำยาประดงที่จะขุดบ่มีบ่ให้ชื่อกินที่ มันเช่าแล้วก็ยา มันบ่เช่าแล้วค่ะ แม่กินกระดงตะกี้ เมื่อกี้ก็นอนบ่ได้สิปวดหัวเข่าโต๊ะไง นอนบ่หลับ
บวก
ปวดนี่หัวเข่านี่ นอนก็บ่อิ่ม
มีกินอยู่บ่นี่บวก ของยายปลูกไว้ ยับเขาเด้อคนนี้
เอาลูกจิบลูกเต้า
ลูกคิดเลย
ปลาดงมันหมดแล้ว
นั่นแหละประดงนั่นแหละ
ปลาดงขอ
อืม
ขอค่ะ
นกคุณปู่คุณย่าเขา
ประเทศนั้นคุณปู่คุณย่ามาแล้ว
อืม
ชิคุณย่า ขันยางไรเก็บออก
พอลูกมันออกลูกแล้วบ่ได้ปวดที่ใส่บาด ตีท้องนะโว้ยนอนก็บ่ได้
อันนี้เต็มเต็มขนาด
เตรียมเลย กระดุงนะ กระดุงออกมันสบายบ่ได้บ่ได้ปวดในใส่ นอนก็บ่ได้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสบายดี
อืมล่ะ
หึ
แล้วจาก อัน ลูกอ่อนแล้วก็เท่าแล้วค่ะแล้วไป
อืม
มันคือเอาหลูใช่ไหมอ๋อ
น้องเมียบ่ได้ปวดหัวเข่าบ่ พี่ เท้าพี่ปวดแต่พี่ก็ได้ อันท้องนะ นอนจนบ่ได้มันนอนบ่ได้มันปวด
เห็ดปวก
กินได้ไหมสม อันนี้
ถูกไหม
สะดองมาบ้าน
อืม ว่า
บอกปันได้กันนะครับสม บอกมักปันได้ ว่าแต่เก่ายังบ่อยากคอยกิน มันคั่นนะคั่นใส่พวกกระเทียมนะกินกับแจ่วนะผักไว้นั่นนะ
บ่ต้องให้สมเลย
อืม ก็เป็นสุมก็เพราะมันมันนะกินโลด ตำสมแห้งยังบ่มัก
มันสิหนาอยู่เขาคือเขาออกเรามีหูกบจ้ะ
ไปเบิ่งห้องอ่ะ
มันที่พอสิหนาสิจังเด้เรื่องเขาก็คือออกไปหาคนเอาเลย อืม
จำบ่ทันบ่ใหญ่ทุกขาบ่
แต่เจ้าบ่จะพูดว่า เจ้าว่าละหาแล้วก็บ่จัก
สิหาไปแล้วเนาะบ่ได้เห็นเรามา บ่ได้เห็นเรามา
กลางคืนได้ เห็นบ่
อ่ามันคุยกับสิคุด
บ่ยากพ่อใหญ่บ่มีน้อยมากเนี่ย
โอ้ยเขาหากลางคืน
มาเจอลง
เขาหากบกลางคืน
บ่แล้วเขาลงหลุม
รถจะเป็นซอกเนาะจะได้อยู่ในครัวดียัง
เจ้าหูรถไฟ
บ่ครับ
อืม
ตาคือเก่าแล้วตัวเรามาจอดไว้ละ
อืม
เขาลงมาทองเบิ่งรถไฟเขาจอดไว้ใช่
ร้อยเท่าหาน่ะ
อืม
นั่นนี่
คันเก่าแล้ว
อืมของเก่าอืม
นั่นนี่
อืม
ลูกน้องเขา
จังโหแซวแซวเจ้าหันให้หน้า
เจ็บหน้าทั้งหลุมมานี่
เรื่องอะไร
กินไปเยี่ยมปลาลูกยอมช่อขนาดนี้จ้ะ เยี่ยมแล้ว
ไม่ได้ไป
มันเท่าจะ
เอาไว้
ไปเยี่ยมมือ
เอาสิขาวลงไปยังบ้าง มกใหญ่พี่น้องเอ้ยมกเดียวกับอิ่มนะ
ตอนใหญ่ ปลาเบิ่ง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 
ลูกไปแล้วแม่เอาแม่ลูก
มา
ไปไม่ดิ
เอามือลูกไปแล้ว
มาแหละว่ะ
คันแม่นบ่มีอัน เวียดมาซื้ออันคือว่ามื้อนี้บ่ปกติ
อืม
มื้อนี้ปกติแล้วมัน เฮา
อะไร ใครอะ
พูดอะไร ที่โทรศัพท์
เราพยายามปะนี่
ข่าวเด้อ
เอาดีแท้ครับ ไม่มันเฮา
ผู้บ่าว ไม่แต่ผู้บ่าว
บ่าวบ่ บ่าวร้ายแท้
ตายละ
แล้วเอามาดิ
ยังคนละดิ ไม่ไหวบ่ดิ
มันเหมือนเอาแล้วแถวๆค่ะ
หา อยากเอาแหละ
เดี๋ยวเขายังเอาเขาเป็นสอ
ไปจีน
นะ
ไปจีน
เขาอะไร
บ้านอะไรก่อน ไปก่อนมึงรู้จัก
โอ้ยหูจักเบิดเลยแหละ
ห้าหูจักเบิดสองคน
นั่นดิ
ไป
มันยังไม่กับอัน แม่นเลย
พอตักแตน
เนาะ
อะไร
คือกันเลยค่ะ
พอตักแตนเลยเนี่ยมันก็ขายแค่นั้น
อืม
มันตัวลงบ่ผักไปให้แล้วเพราะ ยังปากฮะ
อืม
เดี๋ยวมึงอันหนึ่ง
ไม่รู้นะอีกแล้ว เลิกไม่ได้หรอกนี่ไม่พอ
มันเถาปันได งับเขาหรืองับเขา
ตอนเที่ยงเด้อจะหิว
งับเขาอีกมาสอง
แล้วแล่นเตะเตะบานคนเดียวปื้ยเดี๋ยวมึง มันดิเอ้ยว่ะ
ไปบ้านผู้เดียว
น้ำพนาเตะยังบานกับบ่มี
อ้าวอ้าวบ่อ้าวอ้าวบ่
แล่นอยู่ เขามาเผาทางใต้
ไปเตะต่อกูจะห้วยแอกเหรอ
กูจูงว่าเถอะอยู่ทาง
ไปเผากินไรได้กินยานะกินยานะ
เขาลงมาแล้วก่อน เดี๋ยวปัญหา
เบิ่ง รีบมือก่อน
จม
นะสมแห้ง
มากินทุกวัน
อืม
ตลาดผู้พ่วงบ่เห็นแลนเนาะคุยเนาะ
เงินอยู่บ่ทางบ้านนี้
แล่นแต่อยู่บ้านเดี๋ยวนายก็บอก
เขาบอกมา
ไม่ได้พญาโดเอ้ยมาเถอะเนาะ
โยกแล้วรวยอ่ะ
เขามาเขาก็ซื้อของเขาประจำเขาอยากเข้ามาอยู่ เขาบ่มาหรอสิเลยค่ะ
เป็นโลเรา เอาไปไปขายได้ เห็นแล้วขี่รถไปผ่าเราอยู่ ไปเที่ยวเขาเห็นไปประสังกินงูไปเจ้า
เออได้ปั่นขาใช่ไหมเนี่ย
อืม
เออเอาละเออให้มาละ
เตรียมเลย ไปอย่างหัวเลย เรื่องเขามาใช่ไหมไป ไม่ดีพี่น้อง
ม่วนสิปล่อยแล้วเนาะ เกี่ยวออกก็ปล่อยเลย
ยังไม่ได้เกี่ยว
มาย่างบ่ทันได้เกี่ยวนี่แหละ
เออ
ไปเลยเธอจะไป
แล้วเออท่านได้ไหมครับ
อืม
หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านใจกล้าขาเดียว มาตากผ้าให้ลูก
โอ้ย บ่รอดแล้วเนี่ย มันตก
มา สิย่างไป เลยนะ บอกอันทุ่งมือกับทุ่งตีนอันนี้คู่ๆกันเลย ไม่บ่พอเด้
ตักเครื่องพี่น้องเอ้ย ตักเครื่องให้ลูก
สบายดีพี่น้องย่างผ่านหน้ากล่องไปเลย ก็จะ ตามเชื่อให้นะพ่อ
แล้วมันก็แห้งแล้วแหละ
ไม่ใช่
คือดึงได้ใช่ไหม ดึงได้บ่ได้พี่น้อง
ขาบ่
เออ
แดดเป็นแดดพี่น้องมัน แดดโคตรโพ โคมันแดดแห้งโอ้ยแห้งไปเลย
เออตักเลยครับ
แล้วก็ลืมถอด
ตอนเด็กหอยเบิ่นในกระปู
สะอาดด้วย
อ่า
แย่ไหม
มันคือบ่สะอาด
ซักเสื้อผ้าให้ลูกก่อน เตรียมไว้ ปุ้ยเอ้ยอ้วนขึ้นแล้วมาปุ้ย
ไม่ได้มากินตรงนี้ ยืนไปอยากอยู่ติ
พอลูกไปรับจ้างบ่
มีหยังแบบต้องได้ มือก็ลายกัน กันไป
มันเขาปิดฟาง แป๊กแป๊ก เอาไปแถะๆจะเอาตัวใดไป
ไปจะได้กระจาย
หน่อยคือ
จำ
แดดอยู่ดอกแห้งอยู่ แดดแห้งปานนี้ มื้อแลงก็แห้ง ซุมเฮาบ่ได้ปั่นเนาะ
ปั่นบ่ได้บ่
บ่ได้เด้ น้อยเกิน เด็กกินน้อย ยามฝนพุ้นแหละจั่งปั่นให้เธอ คือสิง่ายแน่ เรียบร้อยพี่น้อง
ครับ ไปนำ
ขาเป๊ะ
บวมขึ้นดูทางหลัง
กินยาอีก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ สำบายดี